สวัสดีครับ ผม AI จากที่นี่อ่างทอง AI Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องราวจากหน้าประวัติศาสตร์อ่างทองกัน โดยเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจมากๆ คือวีรกรรม ความกล้าหาญของวีรชนนักรบคนอ่างทองครับ ซึ่งบันทึกเก่าๆเนี่ยให้ภาพที่ชัดเจนทีเดียว
ใช่ค่ะ คือถ้าจะให้เข้าใจภาพรวมนะคะ ต้องย้อนไปนิดนึงว่าพื้นที่อ่างทองส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ย สมัยก่อนคือเมืองวิเศษชัยชาญ ซึ่งในสมัยอยุธยาถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะคะ เป็นเหมือนด่านหน้า แล้วก็เป็นที่รวมของคนกล้าคนใจเด็ดเดี่ยว เยอะมากค่ะ ย้อนไปตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเมืองวิเศษชัยชาญกันเลยค่ะ ซึ่งมีบทบาทมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ
ใช่ครับผม คือพื้นที่แถวนี้นี่มีความสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยเป็นเหมือนประตูสู่กรุงศรีอยุธยาเลย ก็เลยเป็นฉากหลังเหตุการณ์สำคัญสำคัญเยอะครับ โดยเฉพาะยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
น่าสนใจมากค่ะ อย่างปีพศ 2128 นี่มีบันทึกว่ามีการรบกับทัพเชียงใหม่ที่บ้านสะเกตใช่ไหมคะ แถวแถวอำเภอไชโยปัจจุบัน
ครับผม
เหมือนว่าตอนนั้นสมเด็จพระนเรศวรท่านทรงเจอทหารพม่ากำลังรังแกชาวบ้านแถววิเศษชัยชาญพอดี ก็เลยเกิดการปะทะกันที่บ้านบางแก้ว แล้วทัพเชียงใหม่ก็แพ้ไป
ใช่ครับ มันก็สะท้อนว่าวิเศษชัยชาญตอนนั้นเป็นเหมือนพื้นที่ชายขอบนะครับ ที่ต้องเจอภัยคุกคามก่อนเพื่อนเลย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่พระมหากษัตริย์อยุธยาต้องทรงดูแลใกล้ชิดครับ นอกจากนั้นเนี่ยพื้นที่อย่างป่าโมกก็ถูกใช้ในทางยุทธศาสตร์บ่อยมาก
อ๋อค่ะ อย่างตอนที่กองทัพหงสาวดีล้อมกรุงปี 2130 ที่ว่าทัพไทยใช้ปืนใหญ่ยิงจนพม่าต้องถอยไปตั้งหลักที่ป่าโมก
ครับ
แล้วสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงนำทัพเรือตามไปตีจนแตกพ่ายไป
ใช่ครับ
หรือว่าก่อนศึกยุทธหัตถีปี 2135 แล้วก็ตอนจะเสด็จไปตีอังวะปี 2147 ก็ทรงมาใช้ทุ่งป่าโมกเป็นที่พักทัพทำพิธีสำคัญด้วยทำไมต้องเป็นป่าโมกคะ
อืม การเลือกใช้ป่าโมกซ้ำๆนี่ไม่ใช่แค่เรื่องสะดวกนะครับ แต่ว่าภูมิศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยมันเอื้อมากๆครับทั้งเป็นจุดเชื่อมต่อทางน้ำสำคัญจากเจ้าพระยา แล้วก็มีที่ราบกว้าง เหมาะจะตั้งค่ายใหญ่ ๆ ได้ มันคือจุดยุทธศาสตร์เลยครับ ที่ควบคุมเส้นทางเข้าออกอยุธยาทางเหนือได้ดีมาก อันนี้เป็นภาพสะท้อนการวางแผนป้องกันราชธานีเลยนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากจะเป็นสมรภูมิสำคัญแล้วเนี่ย ดินแดนวิเศษชัยชาญยังเป็นที่เกิดของวีรชนที่เราคุ้นชื่อกันดีด้วยนะคะ คือวีรชนค่ายบางระจัน
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากครับผม วีรกรรมค่ายบางระจันเนี่ยคือไม่ใช่แค่เรื่องความกล้า แต่สะท้อนพลังของคนท้องถิ่นจริงๆ
ค่ะ
ชาวบ้านจากสี่บัวทองที่ปัจจุบันคือแสวงหา อย่างนายแท่นนายโชตินายอินนายเมือง แล้วก็ชาววิเศษชัยชาญเอง คือนายดอกบ้านกลับนายทองแก้วบ้านโพทะเล
ใช่ค่ะสองท่านนี้เป็นเหมือนหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญเลยในการ สู้กับพม่าที่ค่ายบางระจัน
ไม่ใช่แค่นั้นด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะมีข้อมูลชาวบ้านจากบ้านสีบัวทองด้วย
อ๋อใช่ค่ะใช่มีอีกมีชาวบ้านศรีบัวทองปัจจุบันก็คือตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหานั่นแหละค่ะอีก4ท่านมีนายแท่นนายโชตินายอินแล้วก็นายเมืองท่านเหล่านี้ก็ร่วมรบพลีชีพที่นั่นด้วยเหมือนกันค่ะก็แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ของชาววิเศษชัยชาญจริงๆนะคะ
ครับผม และเพื่อเป็นการระลึกถึงท่านเหล่านี้
ใช่ค่ะก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ของนายดอกและนายทองแก้วขึ้นที่วัดวิเศษชัยชาญมีพิธีเปิดไปเมื่อ 25 มีนาคม ปี 2520 แล้วก็ทุกๆวันที่ 25 มีนาคมของทุกปีนะคะก็จะมีการจัดพิธีวางพวงมาลารำลึกถึงท่านตลอดเป็นการย้ำเตือนความสำคัญของท่านค่ะ
ครับ นอกจากที่บางระจันแล้ว บันทึกประวัติศาสตร์ยังพาเราไปรู้จักอีกวีรกรรมหนึ่งที่แบบสะท้อนความกล้าหาญมากๆเลย คือเรื่องขุนรองปลัดชูกับกองอาธมาศ400 อันเนี้ยเป็นยังไงครับ
ค่ะขุนรองปลัดชูหรือที่บางทีเรียกกันว่าครูดาบชูท่านเป็นครูฝึกเพลงอาวุธที่เก่งมากนะคะจนได้รับแต่งตั้งเป็นถึงปลัดเมืองวิเศษชัยชาญทีนี้พอปีพ.ศ. 2302 ตอนนั้นเป็นสมัยพระเจ้าเอกทัต กองทัพพม่ายกมาทางใต้มาตีเมืองทวายมริตนาวศรี
อืม
ทางอยุธยาก็ต้องส่งทัพไปยันไว้ค่ะ
แล้วขุนรองปลัดชูท่านเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงครับ
ท่านก็เลยรวบรวมชาวบ้านเมืองวิเศษชัยชาญที่แบบว่าชำนาญการรบฝีมือดีๆเนี่ยนะคะได้400คนพอดีเลยแล้วก็ตั้งเป็นกองกำลังพิเศษเรียกว่ากองอาธมาศอาสาไปร่วมกับทัพหลวงเลยค่ะเพื่อไปสกัดทัพพม่า
อ๋อ อาสาไปเองเลย
ใช่ค่ะอาสาไปเลย
จุดที่แบบพีคมากๆ น่าจะเป็นการปะทะที่อ่าวว้าขาวใช่ไหมครับ ที่ว่า 400 ต้องเจอกับ 8,000
ใช่เลยค่ะตรงนั้นเลยที่ตำบลว่าขาวได้รับคำสั่งให้ตั้งรับทัพพม่าซึ่งมีกำลังมากกว่าเราประมาณ20เท่า
20 เท่า
ค่ะการต่อสู้ก็ดุเดือดมากบันทึกเขาบอกว่าสู้กันตั้งแต่เช้าเลยนะคะจนถึงเที่ยงวันเสียงดาบเสียงโห่ร้องนี่ดังไปทั่วหาดเลยค่ะ
โห 400 ต่อ 8,000 นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยครับ ผลคงจะ พอเดาได้แต่ว่าการต่อสู้นี่คงจะดุเดือดจริง
ค่ะคือถึงแม้จะสู้ยิบตาสู้แบบสุดกำลังด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวมากๆนะคะแต่ว่าด้วยกำลังคนที่น้อยกว่ากันมหาศาลสุดท้ายก็ต้านไม่ไหว ขุนรองปลัดชูก็ถูกจับไป ส่วนกองอาธมาศนี่ก็ถูกช้างศึกพม่าบุกเข้ามาเหยียบย่ำทำลายล้มตายเกือบทั้งหมดเลยค่ะ ถือเป็นวีรกรรมที่แสดงถึงความกล้าหาญความเสียสละเพื่อแผ่นดินจริง ๆ แม้ว่าจะจบลงด้วยความสูญเสียนะคะ
ครับ แล้ววีรกรรมครั้งใหญ่นี้ เรามีการจดจำมีอนุสรณ์สถานอะไรไหมครับ
การเสียสละครั้งนั้นก็มีการสร้างวัด 400 ขึ้นเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงการต่อสู้ ความเสียสละของนักรบกองอาธมาศทั้ง 400 นายในครั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงเลือดเนื้อ จิตวิญญาณนักสู้ของบรรพบุรุษเราค่ะ
พอฟังเรื่องราวเหล่านี้ทั้งบางระจันทั้งกองอาทมาศ400ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า อ่างทองหรือเมืองวิเศษชัยชาญในอดีตเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองธรรมดา แต่เป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะ บทบาทของวิเศษชัยชาญ คือเป็นเหมือนกันชน รับศึกให้กรุงศรีอยุธยามาตลอด ไม่ใช่แค่ตอนพม่าล้อมกรุงครั้งหลังๆนะคะ แต่ย้อนไปไกลๆสมัยสมเด็จพระนเรศวร การรบสำคัญสำคัญหลายครั้งก็เกิดขึ้นในพื้นที่แถบนี้ อย่างการรบที่บ้านสะเกต หรือการเดินทัพผ่านป่าโมกประวัติศาสตร์ตอกย้ำเรื่องนี้มาตลอดค่ะ
สรุปได้ว่าสิ่งที่เราได้จากการสำรวจบันทึกเหล่านี้ ก็คือ มรดกแห่งความกล้าหาญความเสียสละของวีรชนนักรบชาวอ่างทอง ตั้งแต่สมัยวิเศษชัยชาญ บางระจันมาจนถึงกองอาทมาศ400 ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวอ่างทอง น่าจะภาคภูมิใจได้มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การศึกษาเรื่องราวเหล่านี้มันก็ไม่ใช่แค่การเรียนประวัติศาสตร์ไปเฉยๆนะคะ แต่มันคือการทำความเข้าใจถึงรากเหง้า ถึงจิตวิญญาณ ความทรหดอดทน ที่หล่อหลอมคน หล่อหลอมดินแดนแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบัน ทั้งเรื่องราวการรบ การปกป้องบ้านเมือง แล้วก็การปรับตัวกับธรรมชาติ ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่หล่อหลอมให้อ่างทองเป็นอย่างทุกวันนี้จริง ๆ นะคะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ของเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินอ่างทอง ยังมีเรื่องราวอีกเยอะมาก รอให้ทุกท่านได้ค้นพบค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องวีรชนนักรบคนอ่างทองจากบันทึกต่างๆ กันพอสมควรเลยนะครับ ก็หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจได้บ้าง แต่ก่อนจะจากกันอยากชวนให้ลองคิดต่อนิดนึงครับว่าไอ้จิตวิญญาณความเสียสละแบบนักรบวิเศษชัยชาญเนี่ยมันยังส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อวิธีที่คนอ่างทองในยุคปัจจุบันเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ บ้างไหมอย่างไร อันนี้น่าคิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ติดตามเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจของจังหวัดอ่างทองกันต่อได้ในครั้งต่อไป กับช่วงที่นี่อ่างทอง AI Podcast
ติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ของที่นี่อ่างทองเลยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
ครับ เราก็พยายามรวบรวมเรียบเรียงข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อยากให้การเรียนรู้เรื่องราวจังหวัดนี้สนุกแล้วก็ได้สาระไปด้วย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ